นี่ก็คือ ไม่แน่ใจว่าเมฆหรือหมอกนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเมฆมากกว่า มันก็ค่อยๆพัดมาเรื่อยๆจาก ผ่าน ช่องเขา นะครับ
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
เห็นอยู่ข้างหน้า ขอเราเรียกว่าเป็นลมหายใจแห่งขุนเขาแล้วกัน <laughs> โรแมนติกซะ เก็บทั้งความสมสม เก็บความทรงจำไว้ ในไฟล์วิดีโอนี้แล้วกันครับ